แห่งชาติตาดหมอกนะครับคุณผู้ชมที่นั่นเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังก็คือน้ำตกสองนางกับน้ำตกตาดหมอกนี่แหละแต่ปรากฏว่าล่าสุดนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาต้องประกาศปิดเป็นการชั่วคราวเพราะเขาไปเจอช้างป่าคุณเมย์
ค่ะ
ออกมา7เชือกด้วยกันแล้วปรากฏว่าบางตัวเนี่ยตกมันอารมณ์ร้ายทำลายทั้งต้นไม้ทั้งหลักกิโลเมตรแล้วก็เสาหลักลายเละเทะไปหมดเลยนะครับก็กลัวว่านักท่องเที่ยวจะเป็นอันตรายก็เลยจะต้องประกาศปิดตรงส่วนของน้ำตกนี้ไปก่อนนะครับ Facebook ของอุทยานแห่งชาติตาดหมอกเขาโพสต์ภาพร่องรอยต้นไม้แล้วก็หลักกิโลเมตรที่ถูกทำลายแล้วก็มีภาพอุจจาระของช้างป่าเขียนข้อความว่าประกาศปิดการท่องเที่ยวน้ำตกตาดหมอกและน้ำตกสองนางเป็นการชั่วคราวนับตั้งแต่บัดนี้เนื่องจากว่ามีช้างป่าออกหากินในเส้นทางเข้าน้ำตกกลัวว่าจะเกิดอันตรายแก่นักท่องเที่ยวแต่ว่านักท่องเที่ยวยังสามารถพักค้างแรมที่ลานชมดาวกับลานกลางเต็นท์ห้วยบงได้ตามปกติก็ปิดไปก่อนจนกว่าช้างจะเคลื่อนย้ายไปหากินที่อื่นจึงได้ประกาศให้ทราบทางหน้าเพจนะครับ ซึ่งจุดที่มีภาพว่ามีช้างออกมาเนี่ยนะฮะทำลายหลักกิโลเมตรต่างๆเนี่ยเป็นส่วนที่ถนนเข้าสู่น้ำตกตาดหมอกนั่นแหละนะครับร่องรอยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมีทั้งต้นไม้ทั้งหลักกิโลเมตรแล้วก็หลักลายข้างถนนที่ถูกช้างทำลายไป ทางด้านนายธงชัยราชบัวขาย หัวหน้าอุทยานแห่งชาติตาดหมอกบอกว่าเมื่อคืนวันที่ 13 กุมภาพันธ์มีโขลงช้างป่าประมาณ 7 เชือกออกมาหากินตรงนี้และเข้าใจว่าต้องการจะเดินทางต่อไปแต่ว่าไปไม่ได้ก็เลยหงุดหงิดแล้วช่วงนี้ช้างบางตัวตกมันด้วยก็เลยฟาดงวงฟาดงาจริงๆทำลายต้นไม้หลักกิโลเมตรแล้วก็หลักลายจนได้รับความเสียหายนะครับ ซึ่งวันนี้ทางอุทยานจะใช้เฮลิคอปเตอร์บินสำรวจเส้นทางเดินของช้างโขลงนี้เพื่อหาแนวทางป้องกันอันตรายแล้วก็ได้จัดเจ้าหน้าที่เดินสำรวจลาดตระเวนเฝ้าระวังไม่ให้มีการบุกรุกไม่ให้มีการล่าสัตว์ป่าในพื้นที่รวมถึงจะคอยแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวหากจะเข้ามาพักผ่อนในพื้นที่อุทยานแห่งชาติตาดหมอกขอให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนทุกครั้งและต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเองด้วยนะครับ
ต้องระวังกันด้วยนะคะช้างมันอาจจะตกมันคือต้นไม้ก็ไม่เหลือหลักกิโลเมตรก็ไม่รอดเหมือนกัน
แล้วคนล่ะ
ถูกต้องแล้วมันเหลือให้เห็นแต่ขี้ช้างอ่ะเต็มถนนไปหมดเลยระมัดระวังกันด้วยนะคะ
<chuckles>
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ